สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี เอฟ ซี ครอบครัวสวัสดีทุกท่านนะวันนี้ก็มาเจอกับพี่ต้นนะวันนี้ก็คัดให้คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอยหน่อยละกันเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ต้าหนึ่งหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยละกันผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะผลงานของเมื่อวานผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะไม่ได้ลงหน้าช่องไว้ให้ต้องขออภัยด้วยจริงแต่ว่าในครอบครัวของเราก็ถือว่ายังลงให้เหมือนเดิมก็ถือว่ายังสดชื่นเหมือนเดิมเองนะใครที่ยังไม่ได้ครอบครัวหรือว่าไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบเมื่อวานผมก็ตามกันเข้าไปในหน้าช่องได้หลักนะปัดขวาเข้าไปเรามีทางเข้าอยู่อยู่หรือว่ารายละเอียดก็เขียนไว้ให้ครบเลยนะมาอยู่ในครอบครัวของเราผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคแล้วผมในค่ำนี้นะไปดูทางด้านของคู่แรกกันนะก็จะเป็นทางด้านของเบิร์นลี่เราจะเปิดบ้านแล้วก็ยังทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะคู่นี้ก็ยกให้เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปทางได้เปรียบกว่านะเปิดมาที่ครึ่งตัว สถิติ head to head ผมสองเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดผมเกมเล่นในบ้านเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสองเกมเลยผลงานล่าสุดเอาชนะไปได้สามประตูศูนย์ส่วนผลงานทางด้านของเบิร์นลี่ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยผมยังไม่เคยชนะใครไปเลยเป็นการแพ้ไปสามเกมและก็เสมอสองโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละมาเหมือนกันนะส่วนฟอร์มทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดผมตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปหนึ่งเกมและก็แพ้ไปสี่เกมด้วยกันนะในผลงานล่าสุดก็ไปแพ้ทางด้านของอาร์เซนอลไป สองหนึ่ง และก็ไปแพ้กับทางด้านของเวสต์แฮมไป สี่สองนะโดยภาพรวมก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะดูสูสีเลยดีกว่าก็ว่าได้นะทางด้านของผลงานทางด้านของเบิร์นลี่นะครับวันนี้เนาะส่วนนักเตะบาดเจ็บทางด้านของเบิร์นลี่นะครับวันนี้ก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่นะมีบาดเจ็บไปแค่แค่หกรายเท่านั้นและก็ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดในครั้งนี้บอกเลยว่าบาดเจ็บไปค่อนข้างที่เยอะเลยนะไปกันเก้ารายนะในครั้งนี้บอกเลยว่าทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเกมนี้หรือว่าคู่นี้มันเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะเพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเบิร์นลี่เลยนะในครั้งนี้บอกเลยว่าสิบเอ็ดก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่นะและก็ได้เปรียบการเล่นในบ้านทางด้านของเบิร์นลี่ด้วยในครั้งนี้ฟอร์มก็ถือว่ากำลังจะกระเตื้องขึ้นมาอย่างที่หนึ่งทางด้านของเบิร์นลี่เนาะส่วนทางด้านคู่ที่สองผมในครั้งนี้ให้มองไปทางด้านของลูตันทาวน์จะเปิดบ้านและก็มาเยือนทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะคู่นี้ก็ยกให้เป็นทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตมสถิติ head to head ในผลงานล่าสุดที่ผมเล่นในบ้านทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนั้นก็เสมอกันไปที่สองประตูสองส่วนผลงานทางด้านลูตันทาวน์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปหนึ่งเกมและก็แพ้ไปติดเลยสี่เกมที่ผ่านมานะผมแพ้ทางด้านแอสตันวิลล่า สามสอง และก็แพ้ทางด้านของแมนซิตี้ไปที่หกประตูสองนั่นก็ถือว่าโดยภาพรวมค่อนข้างที่จะเละพอสมควรเลยทางด้านของลูตันทาวน์ส่วนผลงานทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เกมออกเบียนห้าเกมที่ผ่านมารวมฟอร์มก็ถือว่าไม่ได้ดูสูสีหรือว่าไม่ดูหวือหวากันสักเท่าไหร่นะในผลงานทางด้านนอตติงแฮมห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะไป ยังไม่เคยชนะกันไปเลยเป็นการแพ้ไปสามเกมแรกก็เสมอสองโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพ้มามากกว่านะส่วนนักเตะซีเวดิ้งนะผมทางด้านลูตันทาวน์ในครั้งนี้ก็จะมีทางด้านของมอลลี่นะผมในครั้งนี้ที่จะรอตะข่ายและก็นักเตะบาดเจ็บบอกเลยว่าบาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะมีด้วยกันสิบรายแล้วสิบเอ็ด สิบสองรายด้วยกันทางด้านลูตันทาวน์ส่วนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะในครั้งนี้ก็จะวางแผนเลย สี่ สอง สาม หนึ่งนะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวในครั้งนี้ก็จะมีทางด้านของควีนวูดนะผมที่จะคอยล่าเป้าในครั้งนี้ก็ถือว่าน่าสนใจและก็นักเตะสิบเอ็ดก็ถือว่ายังอยู่ครบที่ไม่อ่าไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้ให้มองไปทางด้านของนอตติงแฮมนอกบ้านได้เลยนะฮะในครั้งนี้น่าสนใจมากๆเลยทางด้านของนอตติงแฮมนะกันนะฮะ และก็คู่ที่สามนะผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นทางด้านของฟูลแลมนะผมจะเปิดบ้านและการมาเยือนทางด้านของสเปอร์นะคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของสเปอร์เป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งตัวนะไปดูผลงานก่อนนะผลงานทางด้านของสถิติ head to head เนี่ยสามเกมที่ผ่านมาหรือว่าสี่เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของท็อปสเปอร์เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าเกมเล่นบ้านไม่ว่าเกมเล่นนอกบ้านที่เคยเจอทางด้านของฟูลแลมมา ส่วนผลงานทางด้านฟูลแลมตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสองเกมแรกก็เสมอหนึ่งและก็แพ้ไปถึงสองเกมในผลงานสุดเอาชนะทางด้านของไบรตันไป สามสอง นะอ่า สามศูนย์ นั่นเองนะส่วนผลงานทางด้านของท็อปสเปอร์นะเก็บเอาไปเยือนห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสองเกมเสมอสองและก็แพ้เพียงเกมเท่านั้นในผลงานล่าสุดถล่มทางด้านแอสตันวิลล่าไปได้สี่ประตูศูนย์นะส่วนผลงานทางด้านของฟูลแลมตันนะช่วงนี้ก็ถือว่าอ่าขอไปด้วยทางด้านของฟูลแลมช่วงนี้ก็ถือว่ามันค่อนข้างที่ดูดีกันและก็นักเตะสิบเอ็ดในค่ำคืนนี้บาดเจ็บไปเพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้นนะก็จะมีทางด้านของราอุสอามิเคเมเนสนั่นเองนะค่ำคืนนี้ก็จะมีบาดเจ็บเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นและก็แรงใจในค่ำคืนนี้ทางด้านของบูอ่าทางด้านของฟูลแลมค่อนข้างที่จะดูเหนือกว่าทางด้านของอ่าท็อปสเปอร์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะในค่ำคืนนี้ทางด้านของท็อปสเปอร์นะบาดเจ็บไปด้วยกันหกรายนะก็จะมีทางด้านของอ่าเซยงนะทางด้านของลิซาลิสันและก็ทางด้านของอ่า อิฟฟีไวแมนนั่นเองนะที่บาดเจ็บไปในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าจะมีทางด้านของอ่าซึงฮองมินนะผมชีจะคอยลาดตะไคร่ในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าจะบาดเจ็บมาค่อนข้างเยอะแรงก็ฟอร์มช่วงนี้ทางด้านของท็อปสเปอร์ค่อนข้างที่แย่ในค่ำคืนนี้แล้วก็เล่นในบ้านทางด้านของฟูฟูแลมด้วยนะครับคืนนี้ให้มองไปทางด้านของฟูแลมทางด้านของทีมเจ้าบ้านได้เลยแล้วกันนะในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทางด้านของฟูแลมกับท็อปสเปอร์ในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องแรกก็คู่จะไปในคู่ที่สี่แล้วผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของดาร์มสตัดผมจะเปิดบ้านแล้วก็เป็นด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะคู่นี้ก็ยกครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่อ่า สองจุดสองห้า นะสถิติ head to head นะผมสามเกมที่ผ่านมาหรือว่าสี่เกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดเลยในผลงานล่าสุดเล่นในบ้านทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนั้นถล่มไปได้แปดประตูศูนย์เลยส่วนผลงานทางด้านดาร์มสตัดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกมเล่นบ้านตัวเองนะแพ้ไปยับเยินเลยในผลงานสุดก็แพ้ทางด้านของเอาบอกนะหกศูนย์เลยทีเดียวแล้วก็ผลงานทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้สามแล้วก็เสมอเพียงเกมเดียวเก็บโอเปียนอีกในผลงานล่าสุดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีเหมือนกันทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าออกไปยันอย่างทางด้านดาร์มสตัดในค่ำคืนนี้สบายสบายแน่นอนนะในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนอกบ้านได้เลยแล้วกันนะส่วนคู่ที่สี่รวมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของฮอฟเฟนไฮม์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของสตุตการ์ดนะคู่นี้ก็ถือว่าทางด้านสตุตการ์ดเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งตัวทำสถิติ head to head ในผลงานล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านทางด้านสตุตการ์ดนะครับวันนั้นก็แพ้กันทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ไปที่สามประตูสองส่วนผลงานทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ที่เกมเล่นมันห้าเกมที่ผ่านมาชนะเป็นหนึ่งเกมและก็แพ้หนึ่งและก็เสมอไปถึงสามเกมในผลงานสุดเอาชนะทางด้านของเวเดเบนไปที่ สองหนึ่ง ส่วนผลงานทางด้านสตุตการ์ดเนี่ยห้าเกมที่ผ่านมาเก็บเอาบิยานมก็แพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นสามเกมที่ผ่านมาชนะไปทั้งหมดเลยในผลงานสุดเอาชนะทางด้านของวบวกไปที่ สามสอง แรก็เอาชนะทางด้านดาร์มสตัดไปที่สองประตูในครั้งนี้บอกเลยว่าทางด้านสตุตการ์ดงานลอยแน่นอนในครั้งนี้ให้มองเป็นทางด้านของสตุตการ์ดนอกบ้านเลยนะฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมและก็นักเตะสิบเอ็ดในครั้งนี้ก็ถือว่าอยู่ครบตี้เลยนะส่วนคู่สุดท้ายนะผมในครั้งนี้ก็จะเป็นด้านบินเบานะจะเปิดบ้านและก็มาอยู่ทางด้านอาราเบสนะคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของบินเบาทำได้เปรียบกว่าเปิดมาที่หนึ่งทุกตัวเท่านั้น สถิติ head to head สองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านบินบอลแล้วผมเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสองเกมเลยไม่ว่าเกมเล่นบ้านไม่ว่าเกมเล่นนอกบ้านก็เก็บชนะไปทั้งหมดเลยในผลงานล่าสุดเนี่ยเอาชนะไป สองศูนย์ แล้วก็ผลงานทางด้านของบินบอลตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมเล่นบ้านตัวเองนะผมยังไม่เคยแพ้ใครเลยเป็นเอาชนะไปสองเกมนะแล้วก็เสมอสองโดยภาพรวมเนี่ยเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องเลยทางด้านของบินบอลส่วนผลงานทางด้านของอาราเบสนะผมเก็บออกเบียนห้าเกมที่ผ่านมานะผมชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้หนึ่งแล้วก็เสมอไปถึงสองเกมโดยภาพรวมก็ถือว่ามันค่อนข้างจะจะแพ้มามากกว่าทางด้านของอาราเบสเองนะครับนี้บอกเลยว่าจะออกเบียนอย่างทางด้านของบินบอลนะฟอร์มช่วงนี้ทางด้านของบินบอลก็ถือว่ามันค่อนข้างกิโลดีนะครับวันนี้ให้มองไปทางด้านของบินเบาทางด้านของจิมเจ้าบ้านเลยนะมันเกมเกมได้แบบอย่างแน่นอนนะแล้วก็ คู่นี้นะเป็นทางด้านของบินเบานะมันก็ถือว่าช่วงนี้มันฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแล้วให้มองไปทางด้านของบินเบาสบายๆแนะนำให้กดไปที่ ศูนย์จุดห้า และก็รับรองความประกันความสดชื่นระดับหนึ่งเมตรนะครับนะและก็ตัวนี้สองตัวด้วยกันนะผมในค่ำคืนนี้ขอเน้นเป็นทางด้านของเบอร์ลี่แล้วกันนะในค่ำคืนนี้ คู่นี้นะบอกเลยว่านะเป็นเกมบ้านใครบ้านมันนะทางด้านของเบอร์ลี่ นะและก็ตัวที่สองนะผมในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของบินเบาได้เลยนะ นะและก็ชุดการสามระดับนะในค่ำคืนนี้ให้มองบนทั้งหมดเลยนะตัวแรกเลยนะตัวแรกนะผมให้มองไปทางด้านของบาเยิร์นมิวนิก มองบนนะฮะเต็มราและก็ตัวที่สองนะผมในค่ำคืนนี้นะผมให้มองไปทางด้านของสเปอร์นะฮะสเปอร์มองบนนะฮะ นะและก็ตัวที่สามนะผมในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของสตุตการ์ดนะ สตุตการ์ดมองบนนะสามตัวนี้ได้เลยนะครับผมชอบก็จัดขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันนะโอเคนะผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจอยากเข้าคุยกันนะหรือว่าอยากมาตามตัวนี้สองตัวหรือว่าชุดทำการสามนะผมใครที่กดไม่เป็นแล้วผมก็ตามกันเข้ามาแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะพากดนะว่าไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วผมจะแนะนำให้พี่เลยและสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณครับ